สวัสดีครับ ผม Gong นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมา พูดถึงและเล่าความรู้สึกของ first impression หรือว่าความรู้สึกแรกที่ได้ทดลองใส่เจ้า Adizero Pro ซึ่งเป็นรุ่นของ แบรนด์ Adidas ที่มี Carbon plate รุ่นแรกนะครับ ก็ ต้องบอกงี้ว่าผมไม่ได้แบบมารีวิวแกะกล่อง หรือว่ามา test ทดลองวิ่งนะครับ คือมันเป็นการทดลองสวมใส่ แล้วก็วิ่งในระยะสั้นๆนะครับ ก็พอดีว่าผมเนี่ย ได้มีโอกาสไป Early Running แล้วก็เห็นว่ามีรองเท้าคู่นี้โชว์อยู่ ก็เลยขอพนักงานขอทดลองใส่นะครับ ด้วยที่เราเนี่ยคือเวลามีรองเท้ารุ่นใหม่ๆมารุ่นแบบ top รุ่นโดนๆเนี่ยมันก็อยากลองแล้ว ก็เลยได้มีโอกาสลองนะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่าพอลองแล้วเนี่ยเบอร์ที่ผมสวมใส่อ่ะก็คือเป็นเบอร์ 10 US ซึ่งปกติแล้วรองเท้าวิ่งเกือบทุกรุ่นอ่ะ ผมจะใส่ 9.5 US คือผมจะเผื่อครึ่งไซส์จากรองเท้า sneaker นะครับ แต่รุ่นนี้ต้องเผื่อเพิ่มอีกเป็น 1 ไซส์เลย เพราะว่าการออกแบบของรองเท้าคู่นี้นะครับ ออกแบบมาเพื่อให้มันเร็ว เพื่อที่ทำความเร็วได้นะครับ มันก็เลยว่าจะต้องเพิ่มอีก 1 ไซส์นะครับ ซึ่งปกติเท้าผมเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่าผมเป็นเท้า รูปเท้าปกติ หน้าเท้ากว้าง แต่ว่ากว้างไม่ได้ขนาด 2E ฉะนั้นถ้าหากว่าผมเป็นกว้างแต่ไม่กว้างมากเนี่ยต้องบวกประมาณ 1 ไซส์เนี่ยผมว่าสำหรับคนที่เป็นเท้ากว้างประมาณ 2E เนี่ยน่าจะมีปัญหาประมาณนึงนะครับ หรืออาจจะใส่รุ่นนี้ไม่ได้ ส่วนเมื่อผมสวมใส่ไปแล้วนะครับ ทางด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าคือปกติแล้วจะเหลือประมาณ 1 นิ้วโป้งกด นะครับ แต่เนี่ยคือจะเหลือ 1 นิ้วโป้งกดกับนิดนึงนะครับ คือจะเหลือเยอะหน่อยนะครับ ทีนี้พอลองสวมใส่ไปแล้ว เดี๋ยวมาพูดถึงความรู้สึก แล้วก็ดูความออกแบบนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มที่ upper ก่อนนะครับ upper ของเจ้า Adizero Pro ตัวเนี้ยก็คือจะเป็นตะข่าย ซึ่งเป็นผ้าตะข่ายที่แบบเป็นชั้นเดียว แล้วก็ ระบายอากาศค่อนข้างดีนะครับ ก็ยืดหยุ่นถือว่ายืดหยุ่นดีนะ ถึงแม้ว่าเท้ามันจะเรียวก็แล้วแต่ แต่ว่ามันก็ยืดหยุ่นดีนะครับ ส่วน การออกแบบถัดมาก็คือจะเป็นส่วนลิ้นเนี่ย คือลิ้นจะคล้ายๆกับเหมือนเจ้าเป็ก37เลยก็คือมันจะเว้าตรงช่วงที่เวลาเราใส่เท้าไปแล้วเว้าเพื่อให้ลิ้นตรงเนี้ยเข้ากับข้อเท้านะครับ ส่วนเชือกเนี่ยเชือกคือเป็นเชือกแบบไนลอนแบบบางๆ กระชับรัดมากขึ้น แล้วก็ไม่กดบริเวณตรงหน้าเท้าให้เรารู้สึกว่ามันจะเจ็บนะครับ เวลาเรารัดแน่นขึ้นเพื่อทำความเร็วเนี่ยก็ไม่รู้สึกเจ็บ ส่วนส้นเนี่ยส้นก็จะทำได้ค่อนข้างบาง แต่ว่าก็รัดในส่วนของข้อเท้าได้ดีนะครับ ส่วนการเปลี่ยนแปลงของเจ้า Adizero Pro เนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่ามันก็คือ midsole เนี่ยจะเป็น โฟมรูปแบบใหม่ ซึ่งก่อนนี้คือจะเป็นโฟม Boost ใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น Lightstrike และคือมันจะให้ความรู้สึกว่าเบาแล้วก็นุ่มกว่าที่ผมลองกดๆดูนะ มันก็ให้ความรู้สึกที่มัน นุ่มดีนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกมันมี carbon plate carbon plate ตัวนี้คือจะใส่มาเต็มแผ่นเลย ใส่ตั้งแต่ส้นยันจนถึงปลายเลยนะครับเป็น outsole ซึ่งปกติ outsole เกือบๆทั้งหมดอะของเจ้า ไม่ว่าจะเป็น Adizero รุ่นอื่นๆที่ไม่ใช่ Pro นะครับ คือเป็นยาง Continental ตัวนี้ก็เป็นยาง Continental นะครับ แต่ว่า Continental ตรงนี้ที่ผมเห็นนะ ก็คือมันจะเป็นช่วงตรงกลางถึงปลายเท้า ส่วนตรงส้นเนี่ยมันเป็นการออกแบบที่ลักษณะจะมีแบบเป็นปุ่มๆขึ้นมานะครับ ทั้งสองฝั่งเนี่ยจะมีสีชมพูสีเขียวเนี่ยปุ่มๆเนี่ยคือปุ่มมันจะเป็นยาง แต่ว่ายางของมันเนี่ยไม่ได้ยางแบบว่า ยางที่เหมือนเอาความรู้สึกที่ผมเห็นนะ เหมือนมันไม่ค่อยจะแข็งแรงอะ่ะ แล้วก็มันแปลกตรงที่ทำไมถึงมีการออกแบบว่าตรงส้นเนี่ยเป็นปุ่มๆ แทนที่สมมติว่าถ้าต้องการให้ลงหน้าเท้าเพื่อให้เราสามารถสัมผัสกับ carbon plate มากขึ้นเนี่ยอาจจะมีปุ่มตรงหน้าเพื่อการยึดเกาะหรือไม่ทำไมถึงเปลี่ยนเป็นตรงช่วงส้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็คือเป็นดีไซน์โดยรวมที่ผมดูแล้ว ทีนี้เราพูดถึงเรื่องการสวมใส่เข้าไป พอผมสวมใส่เข้าไปแล้วปุ๊บความรู้สึกเลยนะ ต้องบอกว่าสัมผัสแรกที่ใส่เข้าไปเนี่ย มันสบายนะ มันสบายหมายความว่าผ้ามันยืดหยุ่นมันใส่สบายนะครับ แต่ว่าช่วงหน้าเท้ามันแคบก็จะให้ความรู้สึกที่มัน อึดอัดมากนิดนึงอาจจะไม่สบายเท้าเท่าถ้าเทียบกับ ไม่ว่าจะเป็น Next Percent หรือว่า Hoka อะไรเงี้ยมันให้ความรู้สึกเรียวกว่า แต่เรียวกว่าคือหน้าเท้า แต่ผ้ามันค่อนข้างที่จะใส่สบายนะครับ ส่วน พื้นเนี่ยเปลี่ยนมันเป็น Lightstrike เนี่ยพื้นเนี่ยความรู้สึกแรกคือให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็น firm ออกแนว firm แบบดิบๆแข็งๆเลยนะ ซึ่งดูว่าโหถ้าหากว่าใครที่ต้องการเอารองเท้าคู่นี้ ไว้แบบ ชอบการมี support ด้วย อยากให้มีความเด้งด้วยต้องบอกว่า คุณต้องขาแข็งประมาณนึงเลยล่ะ เพราะว่าการ support ของมันเนี่ยค่อนข้างน้อยมาก แต่มันจะ firm แบบเด้งให้คุณไปได้นะครับ อันนี้คือความรู้สึกที่ผมลองใส่แบบว่า ลองเดินดูนะ ก็คือลองเดินแล้วขยับเท้าดู ทีนี้ผมก็เลย ขอทดลองวิ่งลู่นะครับ พนักงานก็ใจดีมากให้ผมทดลองวิ่ง ก็ทดลองวิ่งแรกผมก็วิ่งแบบ ช้าๆก่อนประมาณ pace 8อะไรเงี้ย เพราะว่ารองเท้าใหม่ตัวท็อปด้วยเราก็ต้องถนอมเนาะ ก็คือวิ่งแบบลงแบบกลางไปหน้าเลย แล้วค่อยปรับมาที่ประมาณ pace 6ทีนี้พอความรู้สึกที่เราลองวิ่งแล้วอะมันแตกต่างจากที่เราทดลองแบบ ใส่แล้วแบบขยับขาขึ้นลงอะไรเงี้ย คือเมื่อลองวิ่งแล้วลงแบบหน้าเท้าไปแล้วนะครับ คืออารมณ์คือเฮ้ยมันนุ่มนะ ความรู้สึกคือจากที่แบบ firm ดิบๆแข็งๆเนี่ยมันให้นุ่ม แต่นุ่มในที่นี้คือไม่นุ่มแบบโหสบายนะ คือแบบนุ่มแบบ support กำลังดีอะ คือแบบนุ่มแบบ firm ๆไม่ยวบ แล้วก็ไม่แข็งมากกำลังดีแล้ว carbon plate ต้องบอกว่า carbon plate ถ้าคุณบอกว่าอยากหารองเท้าที่แบบเป็น carbon plate แล้วแบบเด้งดึงดีดอะไรเงี้ยเหมือน Next ไม่ใช่คู่นี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คู่นี้คือมันให้ความรู้สึกว่าเป็น นุ่มนุ่มนุ่มแบบ firm ๆนะ แล้วก็คือแผ่น carbon plate เนี่ยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อคุณนะมีแรงไปกดมัน คือคุณต้องเอาแรงเพื่อไปกดมัน มันถึงจะรู้สึกว่ามันจะมีแรงส่ง คือมันไม่ได้แบบปึ๊บปึ้งอย่างนี้นะ มันจะแบบ แล้วไปประมาณเนี้ย คือความรู้สึกของผม ผมคิดว่ามันอารมณ์จะคล้ายๆกับเจ้าตัว Carbon X เลย ก็คือ Carbon X มันจะเป็นพื้นโค้งใช่ไหมแต่ Carbon X ก็คือมันจะแบบมันจะกลิ้งอย่างเงี้ย แต่ว่าเจ้า Adizero Pro เนี้ยมันคือมันจะไปมาเนี้ย คือมาปุ๊บไปอารมณ์ประมาณเนี้ยนะครับ ไม่เหมือน Next Next มันปุ๊บเด้งกว่า คู่นี้มันเด้งสู้ Next ไม่ได้ แต่ว่ามันให้ความรู้สึกที่มันแบบว่าลงเท้าแล้วมีแรงดีดส่งนะครับ แต่แรงดีดส่งเนี้ยก็คือต้องใช้แรงดีดส่งจากขาของเราช่วยด้วยนะครับ ถ้าจะให้ carbon plate เด้งดีดตรงอย่างเดียวก็อาจจะไม่ใช่นะครับ ฉะนั้น จากที่ผมลองเบื้องต้นเนี่ย ผมก็ ฝันจะให้แบบฟันธง 100%ไม่ใช่แต่เอาความรู้สึกแรกที่ลองสัมผัสนะครับ ถ้าผมจะซื้อคู่นี้มาเพื่อวิ่งเนี่ย ต้องบอกว่าผมเลือกที่จะวิ่งประมาณระยะ 10 ถึง 21 มากกว่า จะยิ่งวิ่ง 42 เพราะว่าถ้าอยากวิ่ง 42 หมายความว่าคุณต้องมีเท้าที่แข็งแรงประมาณหนึ่งนะครับ ถึงจะวิ่งคู่นี้ได้ pace อะไรเงี้ยผมก็ว่า จริงๆอะ pace ที่ใส่เจ้าคู่นี้มันก็ใส่ได้หมดนะครับ ไม่ว่าคุณจะวิ่งช้าวิ่งเร็วเนี่ยผมก็ว่ามันสามารถที่จะวิ่งได้นะครับ แต่ว่าระยะก็ควรจะไม่เกิน 21 มากกว่าสำหรับตัวผมนะ ผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเล่าแล้วก็แชร์ประสบการณ์แล้วกัน ไม่ได้แบบมารีวิวเต็มๆนะ ก็อาจจะเป็นแนวทางของใครที่กำลังหารองเท้าเจ้า Adizero Pro รุ่นนี้แล้วอยากรู้ว่าควรจะเลือกไซส์ไหนดี แล้วก็ใส่แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือเป็นข้อมูลคร่าวๆเนาะ อาจจะไม่ได้แบบฟันธง 100% เหมือนกับรองเท้าคู่อื่นที่ผมเคยรีวิวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วถามว่าอยากได้ไหม ตอนแรกอะอยากได้นะ ลองแล้วแบบ เฮ้ย มันก็น่าลองความรู้สึกคนที่แบบ ชอบรองเท้าอยากรีวิวรองเท้าอยากทดลองเงี้ย ก็แบบน่าลองดี แต่ว่าติดตรงนิดนึง ผมว่ามันหน้าเท้ามันแคบไปหน่อยอะ วิ่งระยะไกลอาจจะไม่สนุก และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมมารอ รุ่นรุ่นหนึ่งที่แบบกำลังจะเปิดตัวกลางเดือนนี้ ก็คือ Saucony ที่เป็น Endorphin Pro นั่นแหละ เพราะว่าดูจากรีวิว ทั้งสื่อของไทยและต่างประเทศอ่ะ ก็บอกว่าเฮ้ยมัน support นุ่มเด้งใกล้เคียงกับ Next เลย ผมจะรอดูคู่นี้แหละครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามันโอเคถูกใจจริงก็อาจจะ ได้มารีวิวให้ฟังกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ เป็นคลิปที่ง่ายๆสบายๆก็ถือมาเล่าประสบการณ์สู่ฟังแล้วกันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ